ไปเชิญท่านอับดุลอายี สาแม็ง แล้วก็ท่านกรรมาธิการเตรียมชี้แจงนะครับแล้วก็ลงมตินะครับ แจ้งท่านสมาชิกที่อยู่ข้างนอกทราบล่วงหน้า เชิญครับท่านอับดุลครับอับดุลอายีครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายอับดุลอายี สาแม็ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 3 จังหวัดยะลา อำเภอเบตงอำเภอทานโตอำเภอปะนังสตาอำเภอกงปีนัง ครับ ผมอยากจะ ใช้สิทธิ์ในเรื่องของการสงวนคำแปรยติงบประมาณของกระทรวงต่างประเทศ 7% นะครับ ก็เนื่องจากว่า ซึ่งท่านสมาชิกหลายๆท่านก็มีการพูดคุยในเรื่องของค่าใช้จ่ายของกระทรวงต่างประเทศนั้น ซึ่งใช้จ่ายแบบไม่มีความจำเป็น แล้วก็ฟุ่มเฟือยแล้วก็อยู่แบบอู้ฟู่ในต่างประเทศในขณะเดียวกันก็พี่น้อง ที่อยู่ต่างประเทศ ของเราที่อยู่บางประเทศนั้นนะครับก็มีปัญหาความเดือดร้อน ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเช่นกรณีว่า นักศึกษาที่อยู่ต่างประเทศหลายๆประเทศประเทศตุรกีประเทศ อียิปต์และก็ประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียจะเข้ามาในประเทศไทยหลังจากวันที่1 กรกฎาคมมาแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะ ใช้สิทธิ์ในเรื่องของการกักตัว 14 วันที่จะกลับมาจาก ต่างประเทศนะครับต้องเสียค่าใช้จ่ายเองซึ่งอาจจะแพงกว่าค่าเครื่องบินโดยซ้ำไป ตรงนี้เราก็ได้มีการหารือไปถึง ปลัดกระทรวงต่างประเทศเพื่อขอแนวคิดเพื่อหาทางที่จะช่วยเหลือคนเหล่านี้แต่ก็ได้รับคำตอบว่าเนื่องจากว่าเป็นกฎเกณฑ์ของสบคที่ได้กำหนดแล้ว ไม่สามารถที่จะใช้จ่ายได้ อันนี้เราก็คิดว่า ถ้าหากว่างบประมาณที่ปรับลดลงไปเนี่ยมาใช้จ่ายในเรื่องของเหล่านี้ น่าจะเกิดประโยชน์มากกว่า และอีกเรื่องหนึ่งนะครับคนไทยที่อยู่ในประเทศอินเดีย คนไทยที่อยู่ในประเทศอินเดีย ก็ ที่ไปเผยแพร่ศาสนาจากประเทศไทย หลายสิบคนในวันนั้นณวันนี้นะครับก็ยังมีตกค้างอยู่ในประเทศอินเดียประมาณ5คนไม่มีตังกลับมาที่จะต้องไปเสียค่าปรับของประเทศอินเดีย เหล่านี้นะครับก็ไม่ได้รับเอาใจใส่ดูแลทั้งที่ว่า ถ้าจะใช้งบประมาณก็อาจจะไม่มากนักแต่ว่าการเอาใจใส่ดูแล ของกระทรวงต่างประเทศมันไม่มีเลยเนี่ยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งผมจะยกตัวอย่างของ คนที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยคนที่อยู่ในเขตพื้นที่ของภาคใต้ของประเทศไทย ที่ทำการ เปิดร้านอาหารในประเทศมาเลเซีย แล้วก็สามารถทำรายได้เป็นแสนล้านต่อปีนะครับพอมาวันนี้มีการปิดประเทศ ทำให้ค่าเสียหายที่มันเกิดจากร้านค้าเหล่านั้นนะครับเราไม่สามารถกลับไปดูแลก็โดนไปลักไปขโมยไปงัดแงะทำให้เกิดความเสียหายต่อร้านค้าที่เคยประกอบการที่มีรายได้ส่งกลับมาประเทศไทย ตรงนี้ก็อยากจะ เมื่อสอบถามดูว่า กระทรวงต่างประเทศโดยกงสุลที่อยู่ในประเทศมาเลเซียสถานทูตที่อยู่มาเลเซีย มีการที่จะไปพูดคุยเพื่อที่จะไปชดเชย ในเรื่องของความเสียหายของคนเหล่านี้หรือไม่ คำตอบก็คือไม่มีนะครับแสดงว่าเรา ใช้เงิน ของกระทรวงต่างประเทศจากภาษีของพี่น้องประชาชนนั้น ก็ไม่ได้ไปดูแลของ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศเลยนะครับเหล่านี้นะครับก็อยากจะ ฝาก บอกท่านประธานว่าสิ่งที่เป็นเหตุผลเราต้องการปรับลดในส่วนที่หนึ่งก็เนื่องจากว่า ก็ไม่ต้องการให้ ตัวแทน ของประเทศไทยที่เป็นอยู่ในสถานทูต หรือว่าสถานกงสุลต่างๆอยู่แบบอู้ฟู่ที่ใช้งบประมาณของภาษีพี่น้องประชาชนโดยไม่มีประโยชน์เต็มที่ นะครับก็อยากจะให้เอาเงินเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ มีปัญหาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละครับก็ท่านประธาน ก็นี่คือเป็นเหตุผลที่ต้องการปรับลดงบประมาณ 7% ที่ผมสงวนคำแปรยตินะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น